ทุกคน นะโมพุทโธลิโพกระทิงแดงไป โอเคค่ะ10 รอบสุดท้าย ลุย ขอลาคุยะค่ะ โอ้โห โอ้โหครั้งนี้มาเยอะนะ มาอีกแล้ว เข้าไข่มาเยอะจัง มา คุยะอย่าเล่นตัวกับน้องสิเอาให้เซ็นมาแหกเน็ตได้ไง เอ๊ะโอ้คุยะ พี่30 โลพี่เล่นตัวกับน้องอย่างนี้เลย โอเคในระหว่างนี้นะคะทุกคนน่าจะรู้กันว่าวันนี้เราอยู่กับเจลนะคะซึ่งเขาก็จะสุ่มกาชาวันเกิดของชิซุกิใช่ไหม
ใช่เพื่อรอความหิว
โอเคระหว่างที่วันนี้เราจะทำเป็นโรชูชุดสดโอเคเพื่อนเรามาสุ่มกันเลย สุ่ม10 ครั้งมาเลยเพื่อน
ผู้ชายคะอย่าหักหลังกูนะคะ
ไปแล้ว
เน็ต
เฮ้ย
เอาจริงเอ๊ะ
เน็ตช้ามาก
ไม่เน็ตมันช้าจังเลยอ่ะ
วันนี้ของแกเข้าช้าช้าด้วย
โอ้รู้ตรงนี้มันไม่มีไม่เสียใจเน็ตเอปะ
ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยจะได้ไหมเขาจะได้หรือไม่
กดข้ามเลยได้ไหม
โอ้โหทำไมแสงเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยทอง3อยู่นะเพื่อน
คิซุกิอีกหนึ่งเนี่ยเขามาแล้วไงฟ้าเห็นไหมเนี่ยเขามาแล้ว
เข้ามา เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยมีหรือยังเนี่ยรุ่นนี้มันไม่มีโอเคโอเคไม่มี อันนี้ไม่มีอันนี้
การ birthday การ birthday อุ้ยดวงดีอ่ะ ดวงดีอ่ะ
อยากเขาใหม่คนหนึ่งละฟ้า
เฮ้ยดวงดีอ่ะ
อยากเขาใหม่ละฟ้า อยากฟ้าเขามาเพียบเลยเนี่ย
โอ้ย
ทำไมอ่ะอย่าฟ้าเข้ามาอีกแล้ว
เฮ้ย ดวงดีเกินไป
เอ้ารุนแรง
เอ้า กลับมา เฮ้ย
มาไงอย่างคนเนี้ย เคโรสกิไอเซน โอ้ย SR อ่ะ
ว้าวอีการนี้สวยการนี้สวย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมคนเขาหน้าสวยจังมา แล้วหมดแล้วเธอหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้โห
ดูผลประกอบการกันนะคะอาจจะโหลดนานนิดนึงแต่ก็ช่างมันเถอะ
อย่างคุ้มมาทุกคนทำไมเพื่อนสูงแล้ว ทำไมคนสุ่มแล้วมันคุ้มอะ
เฮ้ย โอ้ยไม่รู้สินะ โอ้ย แคป
อย่างคุ้มอ่ะ
ไปอวดในกลุ่ม
เศร้าอ่ะ
เจ็บ
เนี่ยแหละทุกคนเวลาเพื่อนสุ่มแล้วมาดูอีฉันสุ่ม เจ็บ
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียง
โอเคค่ะทุกคนเนาะ